ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน ฉันดึงดูดเงิน เงินก็ดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันรู้สึกดีกับเงิน เงินก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันกับเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมาย ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวัน